ครับย้อนมาชมนี่ครับคู่ชิง โอ้โห มาชมคู่ชิงกันครับช่างไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ <laughs> เกือบ เอากับน้องนะครับทางด้านช่างไฟครับ คู่สุดท้ายได้สุดสำหรับค่ำคืนนี้ละ จะ6 ทุ่มละ ไปกันต่อครับเจ้าอาตือโอ้แล้วก็ใส่ขวาเลยครับนี่ครับ เด็กช่างไฟนี่ไม่ธรรมดานะ เอาละ แล้วก็จังหวะจะขึ้นเกมขวามาโอ้โหไม่แม่นพอเฮ้ย <laughs> มินนี่ ไปกันต่อเลยครับนี่ครับซ้าย บอลเนต เป็นบอลทุ่มของทางด้านช่างไฟ แล้วก็ย้อนมาครับนี่ครับพวกเขา ออกมาขวา จะก๊อป อู้ซ้ายยังไม่แม่นพอ นี่ครับพวกเขาโอ้จะมาร์ค คืนซ้ายไปสวยครับไม่จังหวะบิด แล้วก็ยังไงตัดไหนมายังติดจะก๊อป เอาแล้วช่างไฟใส่ขวาเลยโอ้โหยังอาตือ แม่ บอลเด็ด โอ้เจ้าหนุ่ม ใส่ซ้ายเลยแล้วก็แบบนี้ครับแม่ โอ้โหลาเต้ครับเรียบร้อย 1-0 ครับแม่นิ่งเหลือเกิน โอ้ย ของจริงของจริง เอาครับไปกันต่อ นี่ครับพวกเขาทีมงาน ช่างไฟบางนานมาแล้วโอ้โหล็อกขวามาแล้วก็ขึ้นขวา แล้วก็ขึ้นเกมทางขวาแล้วครับนี่ครับพวกเขายังไง ได้ไม่ได้ เจ้าหนุ่มแทงซ้าย โอ้ดูจังหวะโยกแล้วก็ใส่นี่ยังครับ โอ้แบบนี้ใส่ขวา 2-0 เลยฮะ 2-0 เอาแล้ว นี่ก็จะบิดเข้ามาเอาอีกแล้วครับโอ้โหไปแล้ว เร็วเหลือเกิน ดึง โอ้โหดู นู่นเลยออกไปทางขวาบอลเนส ตีมาซ้าย โอ้โห ยิงมันยิงไม่ได้เปิดนะมันยิง นานครับ ไปกันต่อไปกันต่อ ย้อนมาใหม่ ยังอยู่ที่ด้านช่างไฟ โอ้เปิดใส่ซ้ายขวาโอ้โหประตูเซฟนี่ โอ้โห แล้วก็ซ้ำดาบสองครับไม่เป็นประตูฮะ นี่ก็จังหวะสุดท้าย ได้ไหมนี่ครับมายังติดธนันท์เพื่อน้องอนันต์ อีกแล้วครับไปแล้วจะกอบ โอ้จ่ายพักโอ้โหใส่ซ้าย โอ้ first touch บอลแรกใช้ได้ นี่ก็จังหวะแม่ดึงซ้ายดึงขวาดึงหน้าดึงหลัง แล้วจะใส่ขวาไหมยังอยู่ เอาแล้วเฮ้ยเพื่อ ยังอยู่ ยังไง โอ้แก้เพชรได้สวยแล้วก็จ่ายขวาเอาแล้ว โอ้ชิงมาที่เจ้าหนุ่มครับแม่สั้นไป ระวังด้วย เอาละครับพวกเขานี่ครับย้อนขยับกลับมาใหม่ ซ้ายออกมาขวา เอาละครับแม่ขึ้นเกมขวามาสวยแล้วก็นี่ฮะ เอาแล้วไปแล้ว ใส่ซ้ายเพื่อโอ้ยขาดอีกแล้ว สนั่นเลย ระวังด้วยระวังด้วยดูด้วยด้วย แล้วออกหลังไป ไปกันต่อไปกันต่อ ยกยาวมาจากนี้ครับแม่ยังอยู่นี่เลยครับแล้วก็คืนหลังมา โอ้โห ออกครับเจ้าหนุ่มใส่ขวา แม่ นี่ครับขึ้นซ้ายแล้วซ้ายไปแล้วซ้ายไปแล้วซ้ายใส่ซ้ายเลยโอ้ย โอ้สองขากับหนึ่งเสาเลยครับแม่ แม่นเสาแม่นคานสองสามรอบแล้วไปกันต่อครับอนันต์น้องอนันต์ครับนี่ครับขวามา หรืออนันต์เพื่อไทยอะไรครับนี่ซ้ายอตือใส่ซ้ายเพื่อยังอยู่ แล้วก็ขึ้นทางซ้ายครับนี่ครับพวกเขาอาแล้วครับมาเลยใส่ซ้ายเลยอีกแล้วเซฟอีกแล้ว ของดีของดี เปลี่ยนแกนมาโอ้สูงไปอะ โอ้จ่ายตัดนั้นมาสวยครับ แบบนี้แล้วมาแล้วโอ้โหจะมาจะโยก ขอบคุณน้องโปเยด้วยครับด้วยตากันบ้านที่สวัสดิภาพนะเดี๋ยวพบกันใหม่วันหลัง นี่ครับแม่ ช่วงท้ายแล้ว4 นาทีสุดท้าย อันนั้นแนะนำ 2-0 นะแล้วก็จ่ายมาทางซ้ายโอ้โหบิดขวา นี่ครับแล้วก็แบบนี้แม่ ได้สวนแล้ว โอ้โห ดูก็แม่ นี่ก็พรสปต ใส่ขวาโอ้ยยังไม่แม่นเว้ย เกือบได้ ใส่อยากเป็นกองหน้าเดี๋ยวให้เป็นกองหน้าเลย หาประตูใหม่เอาครับมาแล้วนี่ครับการไฟฟ้า โอ้โหช่างไฟ แล้วจังหวะจะขึ้นเกมแบบนี้ครับจะทำได้ไหมบิดขวาไหม ซ้ายนี่แทง สวยอู้ยนิดเดียว ซ้ายมา แล้วก็ใส่ขวา โอ้โห คืนมาแบบนี้ จะกอบใส่ขวาเลยครับไม่ต้องกรอบอีก 2-0 3 นาทีสุดท้ายแล้ว นี่ก่อนนี้ขอบคุณครับแม่โอ้ใส่กันจนดึกแล้วนี้ อะ โอ้ <laughs> รองเท้าตกอีกตายแล้ว นี่กล้องไม่ตกด้วย <laughs> 2-0 นะ2 นาทีสุดท้าย จะเป็นของใคร เอากับย้อนมาเลยเสียบกระบิดเข้าซ้ายแล้วก็ใส่ซ้ายเลย ออกหลังไป นี่ครับจังหวะแล้วก็บิดซ้ายมายังอยู่ที่ผู้สามประตูแล้ว ขึ้นมาซ้ายมาแล้วกับซ้ายงานบิดขวา ใส่ขวาเลยเพื่อโอ้โหแม่นเหลือเกิน 3-0 3-0 นะ เอาไปเป็นไร โอ้จ่ายแนวลึกมาแบบนี้ครับแม่แล้วก็ใส่ขวาโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว เลยเกิดทันทีครับ3-0อนันต์เพื่อไทยหรือน้องอนันต์ นี่ครับมาซ้ายยังไง โอ้โห เลยกันไป นี่ครับบิดซ้ายมาจังหวะขึ้นซ้ายจังหวะขึ้นซ้ายจังหวะขึ้นซ้ายโอ้ตบเข้าในครับแม่แล้วก็ยังไม่ผ่านอีกแล้วจะก๊อป เอาไปขวา ตะเต้กองเต้ครับมาแล้วกองเต้สับขาเราแล้วก็คือซ้ายมา นี่ครับ เอาละ บอลเด็ดว่ารวยเลยรวยเลย โอ้โห ระวังด้วย ไม่เป็นไรครับไปจังหวะมันไม่ได้มองนะ ช่วงนาทีท้ายแล้วครับมาแล้วครับ 2-0 น้องอนันต์ขึ้นนำ แล้วก็ไปกันต่อเลยครับพวกเขาเนี่ย ใส่ ซ้ายโอ้โห แม่ ใส่ขวาเลย3 จอเหลือไหม พักนี่ครับมาแล้ว 1-3 1-3ครับตามมาห่างๆ นี่ก็ขอบคุณสำหรับค่ำคืนนี้นะ เตะตั้งแต่เมื่อวานจากเป็นวันใหม่แล้ว โอ้ ตัดปืนยืน6 ชั่วโมงเต็มเลยนะ โอ้เกิน6 ชั่วโมงอีกนะ โอ้โหของแท้เลยอะ โอ้โห ใส่โอ้ยใส่ไปเนี่ย โอ้โห เอาครับแชมป์เป็นของทางด้านน้องอนันต์ครับยินดีกับทีมผู้ชนะเป็นกำลังใจทีมผู้แพ้ด้วย เอาแล้ว นี่ครับแชมป์เป็นของพวกเขาครับโอ้โหกว่าจะได้แชมป์นะเตะ5 แมตช์แล้วเนี่ยคุ้มเลย